ถ้าคุณอยากเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งเคยเจอ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดในทุกๆที่ที่เขาไป ตั้งใจฟังให้จบคลิปนี้ เพราะวันนี้ผมจะมาบอก หก เคล็ดลับที่จะทำให้คุณสร้างเสน่ห์ในตัวเอง แล้วด้วย หก สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบไม่ดูพยายามมากจนเกินไป คนที่ผู้หญิงไม่สามารถที่จะอดใจได้ คนที่มีแค่หนึ่งในร้อย คนที่สร้างความทรงจำให้กับผู้หญิง ที่เธอคนนั้นไม่อาจจะลืมได้ ก่อนที่ไปดูกันถ้าเกิดวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณมาเจอคลิปของผมเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างกันด้วย เพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้ไม่พลาด อย่างแรกเลยก็คือเริ่มต้นด้วยประโยคที่ตื่นเต้น ผู้ชายหลายๆคนผู้ชายทั่วๆไปเนี่ยเขาชอบที่จะเริ่มต้นด้วยประโยคที่มัน น่าเบื่อ ชื่ออะไรทำอะไรอยู่เรียนที่ไหน อายุเท่าไหร่ พวกแบบเนี้ยมันไม่ได้สร้างความน่าดึงดูดใจ มันไม่ได้แทบจะไม่สามารถเรียกความสนใจของผู้หญิงเลยด้วยซ้ำนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณควรเริ่มประโยคด้วยอะไรที่มันตื่นเต้นด้วยอะไรที่มันสนุก ด้วยอะไรที่มันอาจจะเป็นด้านบวก อย่างเช่นคุณอาจจะสังเกตสิ่งแวดล้อม เหตุการณ์ณตอนนั้น แล้วก็ไปเริ่มเป็นประโยคหรืออาจจะเป็นคำชม คำชมที่มันออกมาจากใจของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ ไม่ใช่บางสิ่งบางอย่างที่มันเฟกแล้วมันต้องเป็นคำชมประเภทไหนล่ะ ไม่ต้องห่วงผม cover ให้หมดแล้ว เพื่อที่ทำให้คำชมของคุณเป็นอะไรที่น่าจดจำเนี่ย มันมีเคล็ดลับที่คุณสามารถทำได้ นั่นก็คือการที่คุณเนี่ยจะใช้ประโยคที่มันเจาะจง ใช้คำที่มันเจาะจง เช่นแทนที่คุณจะใช้คำธรรมดาธรรมดาในการชมแบบ คุณสวยจังเลยครับ คุณก็ใช้คำพูดที่ว่าชุดนั้นมันดูน่าดึงดูดใจขึ้นเยอะเลยเวลาที่เธอใส่ อีกหนึ่งเคล็ดลับเลยก็คือ ใช้คำที่มันมีผลกระทบสูงต่อคนฟัง เช่นคำว่าน่าดึงดูดใจ น่าหลงไหล น่าสนใจ น่าค้นหา แทนที่จะเป็นสวย ดูดี น่ารัก โอเค หรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปชมอะไรเธอดีเนี่ย คุณสามารถที่จะเริ่มประโยคด้วย energy ด้วยแบบเฮ้ยความกระตือรือร้นน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องแบบใส่ความกระตือรือร้นใส่ energy ของคุณเยอะจนเกินไปเหมือนแบบคนบ้าแบบเฮ้ยรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยฝนมันจะตก รู้ไหมว่ามันจะตกถึงเมื่อไหร่ อันนี้มันดูเหมือนคนบ้าจนเกินไป อันนี้มันก็เยอะจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมี energy อยู่แล้วเนี่ย ยกระดับ energy ของคุณ ยกระดับความกระตือรือร้นของคุณเนี่ยอีกสักสิบระดับ เพิ่มโทนเสียง เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความดัง ใส่ท่าทาง ใส่ความมั่นใจเข้าไป แล้วมันจะทำให้สิ่งที่คุณกำลังจะพูดเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ข้อที่สองเป็นคนแรกที่ปล่อยมุกออกไป คือถ้าเกิดว่าคุณลองสังเกตดูดีๆ ผู้ชายที่เขามีเสน่ห์เนี่ย เขาจะเป็นคนแรกเสมอที่จะปล่อยมุกออกไป เขาไม่ได้มานั่งกลัวว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาจะพูดเนี่ยมันจะดูติงต้อง ดูปัญญาอ่อน ดูไร้สาระ ดูแปลก หรือทำให้คนอื่นไม่พอใจ เขาจะเป็นคนแรกเสมอที่จะปล่อยมุกออกไป เขาจะทำให้บทสนทนาธรรมดาธรรมดาที่มันกำลังน่าเบื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่มันสนุกมากขึ้น เป็นอะไรที่มันมีความตื่นเต้นมากขึ้น เพราะอะไรกัน เพราะอย่างแรกเลยคือ เขาไม่กลัวที่จะโดนคนอื่นตัดสิน เขาไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองเขายังไง อย่างที่สองก็คือ เพราะการสร้างเสียงหัวเราะเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแม่เหล็กทางสังคม นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะสร้างความผูกพันกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น และอย่างที่สามเพราะเสียงหัวเราะจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกดี แล้วเวลาที่ผู้หญิงเขารู้สึกดีเนี่ยเขาก็จะผูกอารมณ์ที่รู้สึกดีเนี่ยกับตัวคุณ แล้วผมคงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าการสร้างเสียงหัวเราะได้เนี่ยเป็นหนึ่งคุณสมบัติเลยที่ผู้หญิงเขามองหาในตัวผู้ชาย ข้อที่สาม กล้าที่จะใช้พื้นที่ คือคนเราเนี่ยเวลาที่เราไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะแสดงออกผ่านการกระทำของเราผ่านสิ่งที่เราทำไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ด้วยการที่เราจะทำให้ตัวเองตัวเล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และนั่นมันก็จะบอกอะไรกับผู้หญิงได้เยอะเลยถึงตัวคุณ มันบอกผู้หญิงได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้น ไม่มั่นใจ กลัว ด้วยการที่คุณทำตัวให้เล็กที่สุด ด้วยการที่คุณพยายามแอบซ่อน แล้วด้วยการที่คุณเนี่ยไม่พยายามดึงความสนใจของคนอื่นมา แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาสนใจคุณเลย และนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงมองหาอย่างแน่นอนในตัวผู้ชาย ดังนั้น ทำตามสูตรเดิม อกผายไหล่ผึ่ง แล้วกล้าที่จะกินที่ กล้าที่จะใช้พื้นที่ของคุณ ทั้งทางกายแล้วก็ทางคำพูดของคุณ คือนอกจากเรื่องของทางกาย การที่เราทำตัวเล็กที่สุด การที่เราออกท่าทางน้อยที่สุด การที่เราหดตัวน้อยที่สุด มันยังเป็นเรื่องของเสียงที่เราพูดออกไป เราจะพูดเบาที่สุด ถ้าเกิดเราต้องไม่มีความมั่นใจในเรื่องใด เพราะฉะนั้นใช้โทนเสียงที่มันปกติ ใช้โทนเสียงที่มันดัง ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยทุกคนต้องได้ยินเรา ไม่แต่คุณต้องพูดออกไปด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่แอบซ่อน ไม่ใช่ทำเหมือนกับว่าคุณกำลังทำอะไรผิดอยู่ มันจะโชว์ให้ผู้หญิงคนนั้นเห็นได้ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายอัลฟาที่มีความมั่นใจ มันจะทำให้เธอเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ตื่นเต้น และไม่กังวลต่ออะไรทั้งสิ้น แม้แต่ความสวยของเธอก็ตาม ข้อที่สี่ ตั้งใจฟังคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ เฮ้ยเฮ้ยน้องฟ้า ถามหน่อยดิ
อืมเอาดิ
อะไรกันที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งน่าดึงดูดใจในสายตาของผู้หญิงอะ
จริงๆ เรื่องนี้ฟีฟ่าเขาบอกไปตลอดแหละ แต่เธอคงคิดว่าเขาบ้า หรือคงไม่ได้สนใจ หรือคิดว่าผู้หญิงจะชอบคนรวยอย่างเดียวสินะ การที่จะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งคลั่งไคล้ได้ หรือทำให้คนหนึ่งรู้สึกดึงดูดได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่เธอเนี่ยจะต้องตั้งใจฟังอีกคนหนึ่งก่อน
ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เนี่ยฉันเพิ่งบอกว่า ช่างเถอะ คนแบบเธออะ ไม่มีวันเป็นแบบนั้นได้หรอก
การตั้งใจฟังและให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยในการสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ แล้วอย่างแรกเลยที่คุณสามารถทำได้ก็คือ เก็บโทรศัพท์ของคุณซะ เพราะหนึ่งเลย มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆอ่ะ คือเราคุณคุณลองนึกดูสิเวลาที่คุณกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ แล้วคุณกำลังเล่าเรื่องที่มันน่าตื่นเต้นที่มันสนุกที่มันสำคัญกับตัวคุณ แต่พอคุณหันไปเนี่ย คนคนนั้นกำลังลูดหน้าจอของเขาอยู่อ่ะ มันเป็นอะไรที่ annoying นอกจากนั้นการที่คุณเก็บโทรศัพท์ของคุณ แล้วให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณอย่างเต็มที่เนี่ย มันจะเป็นการการันตีการสร้าง connection ของคนสองคนได้เลย แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่จะสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ ข้อที่ห้า การโดนตัวหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายหลาย ๆ คนทำผิดพลาดมากที่สุด ในเรื่องของการดึงดูดผู้หญิงเนี่ยก็คือ การขาดการสัมผัสหรือการโดนตัว คือผมเข้าใจดีมันเป็นเรื่องที่ยาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเคยชินกับเรื่องนี้มาก่อนเลย ตอนนี้คุณอาจจะมีคำถามมากมายที่ต้องการที่จะถามผม อย่างเช่น ถ้าเธอโต้ตอบกลับมาไม่ดีล่ะ ถ้าเธอมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวล่ะ ถ้าเธอกลัวผมล่ะ หรือถ้าเธอมองว่ามันเป็นเรื่องที่โดนคุกคามล่ะ อย่าเพิ่งกลัวไป อย่าเพิ่งกังวลไป เพราะมันมีวิธีสัมผัสที่ถูกต้อง มันมีวิธีการโดนตัวที่ถูกต้อง แต่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะทำอะไรที่มัน sexual หรือเกี่ยวกับเรื่องเพศ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รู้สึกสบาย ไม่รู้สึกโอเค ไม่รู้สึกชิน กับการสัมผัสโดนตัวของคุณ นอกเหนือจากนั้นเวลาที่คุณสัมผัสโดนตัวใครสักคนหนึ่งเวลาที่คุณโดนตัวกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันจะสร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อใจให้กับอีกคนหนึ่งได้ด้วย ทีนี้เรามาดูวิธีการสัมผัสที่ถูกต้อง อย่างแรกเลยก็คือ เริ่มต้นให้ไว อาจจะเป็นการที่คุณทักทายเธอด้วยการแบบเฮ้ยสะกิดเธอเธอสะกิดที่ไหล่ หรืออาจจะเป็นข้อศอกหรืออาจจะเป็นการจับมือ step ที่สองก็คือใช้เวลาสั้นๆ คือในครั้งแรกๆเนี่ยมันไม่ควรที่จะยาวจนเกินไป มันควรจะเป็นอะไรที่สั้นและรวดเร็วแบบเฮ้ยเธอเธอ หรือไม่ใช่แบบเธอ เธอ เธอ คือคุณพอเห็นภาพแล้วเข้าใจความรู้สึกใช่ไหมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน step ที่สามก็คือสังเกตปฏิกิริยาการตอบกลับของเธอ คุณต้องสังเกต reaction หลังจากที่คุณโดนตัวผู้หญิงคนนั้น ถ้าเกิดว่าคุณโดนตัวเธอไปแล้ว แล้วเธอมีปฏิกิริยาการแบบเฮ้ยรู้สึกกังวล รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตกใจ รู้สึกกลัวแล้วถอยออกห่างเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องหยุดก็ต้องถอยออกห่างก่อน อย่าลุกต่อโอเค เพราะนั่นคือการคุกคาม และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมสอน แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกโอเค รู้สึกไม่กังวล ไม่ตื่นเต้น แล้วโอเคกับมัน หรืออาจจะเป็นการโดนตัวคุณกลับด้วยซ้ำเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ นั่นหมายความว่าเธอเนี่ยโอเค และรู้สึกปลอดภัยกับคุณแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ อย่ามองข้าม feedback เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเท้าของเธออาจจะมาสัมผัสหน้าคุณได้ ข้อที่หก การหยอกล้อ คือผู้ชายที่เขามีเสน่ห์ ผู้ชายที่เขามีความมั่นใจเนี่ย เขาไม่ได้จะชื่นชมผู้หญิง เขาไม่ได้จะพูดชมผู้หญิงทุกๆนาทีทุกๆวินาทีหรอก ทำไมน่ะเหรอ เพราะมันเป็นอะไรที่คาดเดาได้ สำหรับผู้ชายที่เขามีเสน่ห์เนี่ยเขากล้าที่จะหยอกล้อ เขากล้าที่จะแหย่ เขากล้าที่จะท้าทาย เขากล้าที่จะเสี่ยง แล้วนั่นมันทำให้เขาน่าดึงดูดใจมากขึ้นในสายตาของผู้หญิง เพราะหนึ่งเลยการที่คุณใส่การหยอกล้อ การท้าทายผู้หญิงเข้าไปบ้าง บวกกับคำชมเนี่ย มันทำให้คุณเป็นคนที่คาดเดาได้ยากขึ้น มันทำให้อารมณ์ของผู้หญิง ไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยชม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 จนมันเยอะจนเกินไปจนมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ มันมีแบบเฮ้ยขึ้นขึ้นลงลงและนั่นแหละคือสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการ เหตุผลที่สองก็คือมันสามารถที่จะสร้างเสียงหัวเราะได้ เหตุผลที่สามก็คือ มันโชว์ว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ มันโชว์ว่าคุณไม่ได้กลัวผู้หญิงแล้วเอาผู้หญิงขึ้นหิ้งเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆ เหมือนกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไปเหมือนกับไอบอลที่จะเอาผู้หญิงขึ้นหิ้งตลอดเวลา คุณทำคุณปฏิบัติกับผู้หญิงคนนั้น เหมือนกับคนอื่นๆ เหมือนกับคนที่อยู่ในระดับเดียวกับคุณ แล้วนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการ ดังนั้นคุณต้องรู้จักผสมผสาน ไม่ใช่แค่ชม ชมเยอะจนเกินไป คุณจะเป็น nice guy แหย่เยอะจนเกินไป คุณก็จะเป็น douchebag เพราะฉะนั้น alpha male คนที่เขามีเสน่ห์จะรู้จักความพอดี โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบ หรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ มันช่วยช่องนี้ได้ดีมากๆเลย และมันเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆอีกด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี
I wish to be so much better.
Bye.
Let me in. I wish to be, I wish to be me.